สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำยำมาม่านะครับ สูตรตามใจสันนะครับ ผมอ่าขั้นตอนแรกเราตำพริกนะครับ ให้แหลกๆนะครับ ผมนะชอบเผ็ดมากใส่มากเผ็ดน้อยใส่น้อยนะครับอ่าใส่พริกลงไปนะครับ ผมตัวนี้ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ตามด้วยเครื่องปรุงนะครับ ผม อ่า ใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อย อ่า ประมาณหนึ่งกระบวยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกสักกระบวยหนึ่งนะครับผม แล้วก็ตามด้วยผงชูรส นิดหน่อยนะครับ นัวหน่อยเหยาะน้ำปลาลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมเราก็ใส่ผงนะครับของมาม่านะครับ ใส่พริกของมาม่าเข้าไปนะครับ เพื่อเพิ่มความอร่อยเพิ่มเติม ใส่เข้าไป ในขณะนี้นะครับ ผมก็ทำการลวกนะครับ พวกลวกเส้นนะครับ ลวกผัก ลวกเห็ด ลวกหมึกกุ้งไว้แล้วนะครับ ผมตัวนี้ วันนี้เราก็ เมื่อทำน้ำยำเสร็จแล้วเราก็ตักมาลงเลยนะครับ ผมที่ลวกเสร็จก็เอามาลงเลย นี่นะครับผม มีเห็ดด้วย อันนี้ส่วนตัวเป็นคนชอบเห็ดนะครับ ผม แล้วก็ใส่เห็ดลงไปนะครับ เรียบร้อย ขั้นตอนนี้เราก็ ทำการคนได้เลยครับ คนให้เข้ากันนะครับ ผมโอ้สีสันเริ่มมาแล้วหน้าตาเริ่มได้แล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเทใส่จานได้เลยครับ ผม นอกจากไข่ต้มส้มตำยำมาม่าเราก็ทำเป็นนะครับ ผมตัวนี้อร่อยไม่อร่อย นะสุดแล้วแต่นะครับ คนทานนะครับ กินได้ไม่ได้ ก็แล้วแต่อีกนะครับ แต่ส่วนพ่อค้า รับรอง อร่อยมากๆนะครับ เอ้ทำเองกินเองนักเลงพอ ชิมฝีมือตัวเอง รับประกันความอร่อย เต็มเต็มคำครับคำนี้ โอ้โห บอกเลยรสชาติสุดยอด